ทำไมเทพเจ้าแห่งสงครามที่ควบคุมอสนีบาตนับหมื่น ภายใต้ร่างนั้นถึงกับซ่อนกลิ่นอาย ของความชั่วร้ายและความมืดมิดเอาไว้ขนาดนี้ ที่นั่งประชุมประเทศซากุระ เขาสูญเสียความศักดิ์สิทธิ์และความหยิ่งผยองในอดีตไปแล้ว ตอนนี้ภายในร่างของเขามีเพียงความต้องการที่จะฆ่าเท่านั้น เทพเจ้าต่างถิ่นของจีนทำอะไรกับซูซาโนะโอะกันแน่ จากท่าทีของยามาดะทาคุมิ ที่มองชีวิตคนอื่นเหมือนผักปลาคงสัมผัสได้ว่า ธาตุแท้ของซูซาโนะโอะคือความโหดเหี้ยมและการเข่นฆ่า ทำให้มั่นใจว่าเครื่องสังเวยเหล่านี้ปลอดภัย เพราะมีคนกำลังรอการถวายอยู่ พวกเราทำอะไรผิด นิสัยของผู้ปลุกเทพเจ้าจะค่อยๆได้รับอิทธิพลจากเทพประจำตัวอย่างช้าๆจนนิสัยของมนุษย์คนนั้น ก็จะกลายเป็นนิสัยของเทพเจ้า ยินดีด้วยเจ้ากำลังจะตายในค่ำคืนที่โหดร้ายและสิ้นหวังที่สุด จงเน่าเปื่อย หลังจากที่ซูซาโนะโอะจมดิ่งสู่ความมืด ก็จะไม่มีใครรู้ถึงความสามารถทั้งหมดของเขา และยิ่งยากที่จะคาดเดาเกินที่จะรับมือ นี่ เทพกระบี่ท่านคณบดีหลี เทพกระบี่ผู้หาญกล้าของเรา ทำไมจู่ๆกลายเป็นชายชราผมขาวไปแล้วล่ะ เป็นพลังที่น่าสะพรึงกลัวอะไรขนาดนี้ถึงกับควบคุมพลังแห่งกาลเวลาได้ ซูซาโนะโอะจมดิ่งสู่ความมืดคงจะน่ากลัวกว่าเทพองค์ไหนแล้วล่ะ ไม่เรายังมีทางพลิกผันอยู่ ทุกคนรู้ว่าหลี่ไปมีจิตวิญญาณแห่งกระบี่ที่ไม่มีใครเทียบได้ แต่ไม่มีใครรู้ว่าในประวัติศาสตร์อันยาวนานของจีนหลี่ไปยังเป็นเทพกวี เน่าเปื่อย รอให้ข้าจับเจ้าให้ได้ก่อน เดี๋ยวข้าจะบดกระดูกทุกชิ้นของเจ้า และให้ชาวซากุระเหยียบย่ำแท่นบูชาเทพเจ้าของเจ้า เพื่อปลอบประโลมจิตใจของข้า นี่ข้าจะไม่มีทางอื่นแล้วจริงๆหรือ ปล่อยไว้แบบนี้ต่อไปไม่ได้ บทกวีบางบทได้เลือนหายไปในกระแสธารแห่งประวัติศาสตร์ แต่ไม่เป็นไรครั้งนี้ฉันจะรับไว้ทั้งหมดเอง เพราะฉันเชื่อว่าอารยธรรมจีนจะได้กลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งขึ้นแล้ว คนเป็นคือผู้ผ่านทาง คนตายคือผู้กลับคืนสวรรค์และโลกคือที่พักชั่วคราว เศร้าโศกต่อฝุ่นธุลีหมื่นปี ทำไมหลู่ฉางเซิง ถึงสวดบทกวีอยู่คนเดียวล่ะ เขากำลังมอบพลังศักดิ์สิทธิ์ใหม่ให้กับเทพกระบี่ จากการแสดงออกของเทพกระบี่ก่อนหน้านี้ก็คงพอเดาได้แล้ว ว่าบทกวีเหล่านี้สามารถมอบพลังใหม่ให้กับเขาได้ <coughs> ฉางเซิงอย่าฝืนไปเลย ไม่มีเวลาแล้ว คนเป็นคือผู้ผ่านทางคนตายคือผู้กลับคืนสวรรค์และโลกคือที่พักชั่วคราว เศร้าโศกต่อฝุ่นธุลีหมื่นปี คนเป็นคือผู้ผ่านทาง คนตายคือผู้กลับคืน สวรรค์และโลกคือที่พักชั่วคราวเศร้าโศกต่อฝุ่นธุลีหมื่นปีต่อหน้ากาลเวลา ความทุกข์ยากและความพลิกผันของชีวิตมนุษย์จะนับเป็นอะไรได้ สวรรค์สร้างข้ามาย่อมมีประโยชน์ ทองพันตำลึงใช้หมดยังหวนคืน สวรรค์สร้างข้ามาย่อมมีประโยชน์ ทองพันตำลึงใช้หมดยังหวนคืนดีดีมากดีจริงๆ เท้าเก้าย่างเจ็ดดอลลาร์ เมาไม้โอบกอดตะวันจันทราดาราฉางเซิง เป็นไปได้ยังไงเทพเจ้าต่างถิ่นสามารถควบคุมพลังของกาลเวลาได้ยังไง ฮ่าฮ่าฮ่าสุดท้ายฉันก็เป็นผู้ชนะสินะ แกที่เผาผลาญผลแห่งเต๋าไป ตอนนี้คงจะอ่อนแอเกินเยียวยาแม้แต่ผู้ปลุกพลังเทพเจ้าหน้าใหม่ก็สามารถล้มแกได้ง่ายๆ พลังของหมอนี่อ่อนแอลงไปเยอะแล้วอีกอย่าง ผลแพ้ชนะก็ใกล้จะตัดสินแล้วด้วย ข้าต้องยอมรับว่าเจ้าเป็นคู่ต่อสู้ที่ทรหดที่สุดเท่าที่ข้าเคยเจอมา แต่ถึงจะแบกรับความชั่วร้ายแปดเปื้อนด้วยบาปข้าก็ไม่เคยรู้สึกผิดต่อมโนธรรมเพราะนั่นคือเส้นทางที่ข้าเคยผ่านมา ส่วนข้า ถือกำเนิดมาบนโลกนี้ก็เพื่อจุดประกายแสงสว่างในชั่วพริบตานั้น เทพเจ้ารักมนุษย์ ที่นั่งผู้ชมประเทศซากุระ แต่สายฟ้าที่สั้นที่สุดแต่ไม่หวั่นเกรงสิ่งใดในโลก แสงแห่งสายฟ้าในชั่วพริบตานี้โปรดทุ่มเทสุดกำลังเพื่อปกป้อง แล้วผู้คนมีสิทธิ์อะไรมาตั้งคำถาม ความมืดบนแก้มของเทพเจ้าแห่งสงครามเป็นประจักษ์พยานว่าเขานำพาความหวัง และได้เห็นการทำลายนับครั้งไม่ถ้วน แม้จะอยู่ในโคลนตมแต่เขาก็ยังคงรักผู้คนอย่างลึกซึ้ง พลังของประเทศซากุระกำลังเพิ่มขึ้นอย่างมาก นี่ทำให้เทพเจ้าได้รับพลังศรัทธามากขึ้นกลายเป็นเถ้าถ่าน ไม่คิดเลยว่าภายใต้ความโหดร้ายของเขาจะซ่อนอะไรไว้มากมายขนาดนี้ แต่สภาพแบบนี้พลังเทพยังกลับแข็งแกร่งกว่าเดิมตั้งหลายเท่า หืม เสียงโหยหวน การมอบพลังศักดิ์สิทธิ์ให้กับเทพเจ้าองค์อื่นต้องแลกมาด้วยแก่นแท้ ก่อนหน้านี้ฉันได้มอบพลังศักดิ์สิทธิ์ใหม่ให้กับเทพเจ้าไปหลายองค์ตอนนี้แก่นแท้ของฉันขาดหายไปแถมร่างกายยังได้รับบาดเจ็บสาหัส เทพกวีหลี่ไป แม้ในยุคสมัยนั้น ที่มีนักปราชญ์มากมายเขาก็ยังโดดเด่นเหนือใครและผู้คนยกย่องให้เป็นเซียนหลังจากนั้นหลายพันปีก็ไม่มีใครสามารถบดบังความสามารถของเขาได้ ความสามารถของเขายังมีมากกว่านี้ เพียงแต่ ฉันยังสามารถจ่ายราคาของการมอบพลังศักดิ์สิทธิ์ได้อีกไหม กระบี่ใบบัวหนึ่งเดียว ที่นั่งผู้ชมประเทศจีนสุดท้ายแล้วก็ยังไร้ประโยชน์อย่างนั้นเหรอ เพื่อชัยชนะเราจะต้องไม่เสียดายราคาใดๆแต่บทกวีใดที่จะสามารถปลุกพลังของหลี่ไปในฐานะเทพกวีได้ หรือว่ายังไม่ได้ สหายเก่าเจ้าช่วยอยู่เคียงข้างข้าเป็นครั้งสุดท้ายเถิด ไม้พายของมู่หลานทำจากไม้สาถัง กุยหยกและแต่ทองวางอยู่ที่หัวและท้ายเรือขับขานบทเพลงบนแม่น้ำ เพลงขับขานริมฝั่งใช่แล้วเรายังมีบทเพลงขับขานริมฝั่ง บทกวีนี้เมื่อเทียบกับบทกวีอื่นๆแล้วแทบจะไม่มีใครรู้จักเลยแม้แต่ในชาติที่แล้วที่วัฒนธรรม ยังไม่ขาดช่วง ขับขานบทเพลงบนแม่น้ำราชวงศ์ถังหลี่ไป ไม้พายมู่หลาน ซาถังลังสรร คุยหยกแต่ทอง ประดับหัวท้าย สุราดีเลิศนับพันโทกลาย นางลำคลื่นไหล ตามสายคลื่นพา เหล่าเซียนโลขี่นกกระเรียนทอง นักเดินเรือมองไม่ติดตามฝูงนวล บทสุยหยวนจันดังอาทิตย์จันทรา หวังฉูเหลือเพียงเท่าผาเนินเขา ผู้กันสั่นไหว ดังภูผาห้า บทกวีล้ำค่าหัวเราะขึ้นท่า หากยศศักดิ์ทรัพย์สินไม่สิ้นราราแม่น้ำหันควรย้อนทวนทารา บทกวีนี้หลี่ไปแต่งขึ้น โดยได้รับแรงบันดาลใจจากเส้นทางอันคับแคบของตนเอง หวังว่าหลี่ไปจะค้นพบตัวเอง บทกวีนี้จะต้องปลุกพลังของหลี่ไปในฐานะเทพกวีได้แน่นอน ยามอารมณ์พลุ่งพล่านปลายพู่กันสะเทือนขุนเขาทั้งห้า เมื่อบทกวีเสร็จหัวเราะเย้ยฟ้าดิน ยามอารมณ์พลุ่งพล่านปลายพู่กันสั่นสะเทือนขุนเขาทั้งห้า เมื่อบทกวีเสร็จหัวเราะเย้ยฟ้าดิน นี่ ข้าจะเขียนบทกวีที่เหนือกว่ากวีทุกคนทั้งในอดีตและปัจจุบันหืม ใบเรือโดดเดี่ยวล่องไปไกลรับตาเหลือเพียงแม่น้ำแยงซีที่ไหลจรดขอบฟ้า ชายหนุ่มผู้นี้แม้จะไม่มีชื่อเสียงโด่งดังแต่กลับมีความสามารถด้านกวีถึงเพียงนี้ คนรุ่นหลังช่างน่าเกรงขามจริงๆ ปลายพู่กันสะเทือนลมฝน บทกวีทำน้ำตาท่วมฟ้าดินยามมีสุขควรลื่นรมอย่าปล่อยให้จอกสุราว่างเปล่า เชิญล่ำสุราอย่าหยุดจอก มาห้าบุปผาเสื้อคลุมขนสัตว์พันตำลึงทอง เรียกคนรับใช้นำไปขาย แล้วซื้อสุรามาให้เจาะ ดื่มให้พอแล้วเมาไม้หายกุ้มไปกับเพื่อนข้า สวรรค์สร้างข้ามาต้องมีประโยชน์ทองพันตำลึงใช้หมดยังหวนคืน วันนี้ข้าถึงได้รู้ว่าข้าคือใคร กระบี่นี้คือจิตวิญญาณแห่งวัยเยาว์ของข้าในฐานะเทพกวี เจ้าเองก็ไม่จำเป็นต้องแบกร่างกายที่หนักอึ้งนี้เพื่อก้าวเดินอีกต่อไปแล้วปล่อยวางบ้างเถิด สิ้นเสียงคำรามของเหล่าวิหก เรือลำน้อยแล่นผ่านไปท่ามกลางขุนเขานับหมื่น ต่อให้เทพเจ้าจะพ่ายแพ้ไปแล้วแล้วมันจะเป็นยังไง บนเวทียังมี ฉัน ที่นั่งผู้ชมประเทศซากุระ ได้ไงเป็นไปได้ยังไง ทั้งทั้งที่ทุ่มเทสุดกำลังไปแล้วแต่อารยธรรมที่ขาดช่วงของจีนที่อ่อนแอกลับพลิกเกมแบบนี้ได้จริงๆเหรอ แล้วพวกเราจะทำยังไงกันดี พวกเราทำได้จริงๆที่นั่งผู้ชมประเทศจีน จากที่แพ้ไปก่อนหน้าถึงสองครั้งพลิกกลับมาชนะได้สามครั้งพวกเราสร้างปาฏิหาริย์ได้สำเร็จแล้วเทพเจ้ารู้สร้างคุณงามความดีไว้อย่างล้นเหลือ เทพเจ้ารู้เทพเจ้าตลอดกาล ประเทศจีนต้องชนะ ดูนั่นเทพกระบี่ของเรากำลังมีบางอย่างเปลี่ยนไป ก่อประสานรอบกาย หลิวชิงผู้ปลุกเทพเจ้าระดับ S กลายเป็นผู้ปลุกเทพเจ้าระดับ Double S และได้ปลุกเทพเจ้ารอบใหม่ในระดับ Triple S หลี่ไป เกิดใหม่จากกองเพลิง หากถูกทำลายก็จะสร้างขึ้นใหม่ เทพกระบี่ได้หลอมผลแห่งเต๋าขึ้นใหม่ทั้งระดับของเทพเจ้าและระดับส่วนตัวก็เพิ่มขึ้น ผลแห่งเต๋าแบบใหม่ความหมายคือ เทพกวีและเทพกระบี่ไร้สอง ไร้เทียมทานทั้งบทกวีและกระบี่ ไม่คิดเลยว่าชางเซิงจะนำพาความประหลาดในใจมากมายมาให้กับพวกเราได้มากขนาดนี้ หนุ่มน้อยแห่งห้าทิศพากันควบม้าไปทางตลาดทอง บนอานเงินม้าขาวท่องลมวสันต์ หนุ่มน้อยแห่งห้าทิศ พากันควบม้าไปทางตลาดทอง บนอานเงินม้าขาวท่องลมวสันต์ สหายเอ๋ยขอบใจมาก ยัมมาตาโนะโอโรจิตายการแข่งขันรอบคัดเลือกครั้งที่หนึ่ง ของสนามประลองเทพนิยาย ประเทศจีน วี เอส ประเทศซากุระ สองต่อสาม ประเทศจีนชนะ ขอแสดงความยินดีกับประเทศจีนจากที่แพ้ไปสองรอบแต่ก็ยังสามารถพลิกกลับมาชนะ ทีเดียวสามครั้ง จนกลายเป็นผู้ชนะสุดท้ายได้ในที่สุด ต่อไปขอเชิญผู้เล่นทรงคุณค่า เอ็ม วี พี รูชางเซิงจากประเทศจีนขึ้นเวทีและรับของรางวัล ฉันเนี่ยนะ รีบไปเถอะเทพเจ้าลูไม่มีใครที่มีคุณสมบัติมากพอที่จะเป็นตัวแทนของจีนในตอนนี้ได้มากไปกว่าคุณอีกแล้ว เทพเจ้าลูรีบขึ้นไปเร็วต่อไปคือช่วงเวลาของการเฉลิมฉลองของผู้ชนะ ตัวเลือกที่หนึ่งยึดประชากรครึ่งหนึ่งและโชคชะตาของชาติของประเทศซากุระตัวเลือกที่สองยึดดินแดนครึ่งหนึ่งและโชคชะตาของชาติของประเทศซากุระ ประเทศจีนเราเป็นประเทศใหญ่สิ่งที่ไม่ขาดแคลนที่สุดคือบุคลากรเมื่อเทียบกับจำนวนประชากรแล้วพื้นที่ดินแดนนั้นนำมาซึ่งทรัพยากรมากมาย เลือกตัวเลือกที่สองยึดดินแดนครึ่งหนึ่งและโชคชะตาของชาติของประเทศซากุระ ได้เลย แผนที่โชคชะตา โอซาก้า ไม่มีแล้วไม่มีเหลือแล้ว ไอ้พวกสารเลว <coughs> จักรพรรดิทรงเป็นลมใครก็ได้มาช่วยที ประกาศล่าสุดหลังจากรวมกับประเทศซากุระ อันดับโลกของประเทศจีนในปัจจุบันจากอันดับที่สามสิบสองพุ่งขึ้นสู่อันดับที่เก้า ตอนนี้ประเทศจีนติดท็อปสิบเรียบร้อย การแข่งขันรอบคัดเลือกครั้งที่หนึ่ง ของสนามประลองเทพนิยายจบลงแล้ว อัฟโฟไดขอยินดีต้อนรับทุกท่านกลับมาอีกครั้ง ที่นั่งผู้ชมประเทศโลมประเทศโลมขอเปิดใช้งานสนามประลองเทพนิยายกับประเทศซากุระ ที่นั่งผู้ชมประเทศอินเดียประเทศอินเดียขอเปิดใช้งานสนามประลองเทพนิยายกับประเทศซากุระ ประเทศกรีซขอเปิดใช้งานสนามประลองเทพนิยายกับประเทศซากุระ ประเทศสหรัฐอเมริกาขอเปิดใช้งานสนามประลองเทพนิยายกับประเทศซากุระ ทำไมบนเวทีถึงปรากฏข้อมูลของสี่ประเทศ ที่ต้องการท้าทายประเทศซากุระ ก่อนหน้านี้ประเทศซากุระไม่ได้เป็นพันธมิตรกับพวกเขาหรอกเหรอ เมื่อสิ้นฝูงนกธนูก็ถูกเก็บ เมื่อกระต่ายตายหมดสุนัขก็ต้องถูกต้มแทน